ตลอดสัปดาห์นี้ไทยรัฐทีวีก็ได้นำเสนอผลได้ผลเสียนะครับจากการที่มีนักท่องเที่ยวจีนหลั่งไหลเข้ามาในไทยเป็นจำนวนมากล่าสุดผู้สื่อข่าวก็ได้พบพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวจีนที่จังหวัดพังงานะครับที่ไปทิ้งขยะลงข้างทางแล้วก็ทะเลที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและก็ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวสกปรกขณะที่ไกด์ก็จะกำหนดร้านซื้อขายสินค้าให้แก่นักท่องเที่ยวของตัวเองเท่านั้นครับโดยทันทีที่นักท่องเที่ยวชาวจีนลงจากรถทัวร์นะครับก็จะเข้าไปซื้อของที่ระลึกภายในร้านค้าที่ทางบริษัททัวร์กำหนดเอาไว้ที่ท่าเทียบเรือสุรกุลตำบลกระโสมอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาก่อนที่จะปล่อยให้นักท่องเที่ยวเดินชมสินค้าของร้านค้าอื่นๆโดยจะมีไกด์นำนักท่องเที่ยวพาไปจับจ่ายซื้อของด้วยตัวเองและมักจะเลือกร้านที่มีผลประโยชน์กับบริษัททัวร์เท่านั้นนะครับหลังจากนั้นก็จึงจะพานักท่องเที่ยวลงเรือเพื่อล่องชมธรรมชาติของอ่าวพังงาโดยนักท่องเที่ยวบางรายก็มีพฤติกรรมทิ้งขยะลงข้างทางแล้วก็ทะเลโดยไม่คำนึงถึงธรรมชาติและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่สวยงามของจังหวัดพังงาทำให้หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยเฉพาะท้องถิ่นต้องเสียงบประมาณทำความสะอาดทั้งที่ไม่ได้รับส่วนแบ่งจากการท่องเที่ยวแต่อย่างใดขณะเดียวกันก็มีรายงานนะครับว่าผู้นำท้องถิ่นบางคนมีผลประโยชน์จากธุรกิจท่องเที่ยวนี้ทั้งท่าเรือแล้วก็ร้านค้าอีกด้วยครับ